เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 5 โจทย์บอกว่าจำนวนเช่น 1 4 9 และ 16 สามารถเขียนแทนด้วยจุดตามแบบรูปดังต่อไปนี้ รูปที่ 1 มี 1 จุด รูปที่ 2 มี 4 จุด รูปที่ 3 มี 4 5 6 7 8 9 จุด รูปที่ 4 มี 16 จุด เขาบอกว่าจำนวน 1 เหมือนเราเขียนแทนด้วย 1 เท่ากับ 1 อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาบอกว่า 1 เนี่ยเท่ากับจุดจุดหนึ่ง ส่วน 4 เนี่ยเท่ากับจุดรูปนี้ อ่ะ 1 เท่ากับรูปนี้ 4 เท่ากับรูปนี้ ส่วน 9 เนี่ยเท่ากับรูปนี้ แล้วก็ 16 เนี่ยเท่ากับรูปนี้ โอเคเนาะ เหมือนการเขียนแทนคือมันเท่ากันอ่ะ เรามาดูคำถาม เขาบอกว่าเราจึงเรียกจำนวน 1 4 9 16 ว่าจำนวนสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะอะไร เพราะมันสามารถสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้เห็นปะ เนี่ยสี่เหลี่ยม อันนี้ก็สี่เหลี่ยม อันนี้ก็สี่เหลี่ยม เราจึงเรียกจำนวนพวกนี้ว่าจำนวนสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะว่าอะไร เพราะมันเขียนแทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้นี่ จงหาว่าแต่ละด้านของรูปที่ 20 แสดงด้วยจุดกี่จุด และรูปที่ 20 นี้นั้นประกอบด้วยจุดทั้งหมดกี่จุด เราดูก่อนรูปที่ 1 เขาถามคำถามข้อแรกก่อนนะ แต่ละด้านของรูปที่ 20 มีจุดกี่จุดใช่ไหม เราก็มาดูที่แต่ละด้าน แต่ละด้านก่อน แต่ละด้านมีจุดกี่จุด รูปที่ 1 มันมีด้านไหม ไม่มี รูปที่ 2 ด้านหนึ่งมีกี่จุด มี 2 จุด รูปที่ 3 ด้านหนึ่งมีกี่จุด 3 จุด รูปที่ 4 ด้านหนึ่งมีกี่จุด 4 จุด แล้วน้องๆคิดว่ารูปที่ 20 เนี่ย รูปที่ 20 จะมีจุดทั้งหมดกี่จุด ก็ต้อง 20 จุดถูกไหม แล้วถ้าน้องๆมองดีๆนะ 1 คือ 1 กำลัง 1 4 คือ 1 กำลัง 2 4 คือ 2 กำลัง 2 9 คือ 3 กำลัง 2 และ 16 คือ 4 กำลัง 2 แต่ว่าตรงนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมัน เรามีจำนวน 1 4 9 16 ซึ่งเราเรียกจำนวนนี้ว่าจำนวน สี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะว่ามันสามารถเขียนแทนได้1เนี่ยเขาให้เขียนแทนด้วยจุดจุดหนึ่งส่วน4เนี่ยให้เขียนแทนด้วยรูปนี้9เขียนแทนด้วยรูปนี้16เขียนแทนด้วยรูปนี้ทำไมถึงเขียนแทนด้วยรูปนี้ได้ยังไงเขาดูจำนวนจุดไงนี่ไง1ก็มี1จุด4ก็มี4จุดแต่ว่าจะมี4จุดจะเขียนเรียงจุดอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าไม่นี่เขาอยากได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเขาก็เลยลองดูว่าเอ้ยพอมี1แล้วแล้วถ้าเติมมาอีกชั้นหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่นะแล้วถ้าเติมอีกชั้นหนึ่งจะเป็นยังไงนะเนี่ยเติมมาทีละชั้นแล้วถ้าเติมอีกชั้นหนึ่งล่ะ จะเป็นยังไงนะ มันก็ต้องใช้จุด1จุดแล้วก็ข้ามไป4จุดเลยแล้วก็ข้ามไปใช้9จุดแล้วก็16จุดนั่นเอง อ่ะนี่ก็คือจำนวนสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม แต่ละด้านของรูปที่20รูปที่1ด้านหนึ่งมีมันไม่มีด้านนี่เรามองมันไม่ออกมันยังไม่เป็นรูปโอเคข้ามไปก่อน มันยังไม่มีด้าน ต่อมารูปที่2ด้านหนึ่งใช้จุดกี่จุด2จุดรูปที่3ด้านหนึ่งใช้จุดกี่จุด3จุดรูปที่4ด้านหนึ่งเนี่ยใช้จุดกี่จุด4จุดเพราะฉะนั้นรูปที่20ด้านหนึ่งก็จะมี20จุดถูกปะ ด้านเดียวนะเนี่ยแค่เนี้ยมี20จุด อ่ะคำตอบข้อแรกเราตอบไปแล้ว และ โจทย์ไม่ได้ถามแค่สิ่งเดียว และรูปที่20ประกอบด้วยจุดทั้งหมดกี่จุด อ่ะเรามาดู รูปแรกประกอบด้วยจุดกี่จุด1จุดรูปที่2ประกอบด้วยจุดทั้งหมด4จุด จำนวนจุดใช่ไหม รูปที่3มี4 5 6 7 8 9จุดรูปที่4มี16จุดซึ่งมันคือเลขอะไรรูปที่4จำนวนจุดมันคือ เอารูปที่มายกกำลังสองถูกปะรูปที่3มี3กำลังสองจุด รูปที่4มี4กำลังสองจุดเพราะฉะนั้นรูปที่20จะมี20ยกกำลังสองจุด ซึ่ง20กำลังสองมันคืออะไร มันคือ20คูณ20ได้เท่าไหร่400จุด ถูกไหมซึ่งมันก็สมเหตุสมผลกับคำตอบในข้อแรกของเราที่บอกว่าแต่ละด้านเนี่ยด้านหนึ่งมันมี20แล้วถ้ามองดีๆนะด้านรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมด้านนี้มี20จุดฟึบด้านนี้ก็ต้องมีกี่จุด20จุด1 2 3 4 5เนี่ยไล่ไป20ซึ่งด้านนี้ก็มี20เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีแบบฟึบฟึบ มันจะมีอันเนี้ยซ้ำกันเพราะว่า เนี่ยอันนี้เป็นหัวแถวใช่ไหมหัวแถวมีกี่หัว1 2 3 4 5หัวแถวมี20หัว แล้วแต่ละแถวเนี่ยยาวเท่านี้ฟืบแต่ละแถวยาวไปอีก20หัวแถวมี20หัวและแต่ละแถวมีอีก20จุดทั้งหมดมีทั้งหมดกี่จุด 1แถวมี20บวก20บวก20บวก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 20บวกกันทั้งหมดมีทั้งหมดกี่แถว มีทั้งหมด20แถวเนี่ย แถวหนึ่งมี20แถวหนึ่งมี20 20เข้าใจไหมแล้วมีทั้งหมด20แถวก็คือ20คูณ20คือจำนวนจุดทั้งหมดก็คือ400จุดนั่นเอง อ่ะโอเคนะข้อนี้
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เรียนแล้วอย่าลืมฝึกฝนทำโจทย์เยอะๆนะคะ Practice makes perfect.